รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการไทยสไตล์และน้ำเพชรพิทุมั่งมีกันอีกครั้งนะคะ รายการไทยสไตล์เป็นรายการที่จะนำเอาเกร็ดสาระความรู้ดีๆ เรื่องราวสนุกๆ เกี่ยวกับความเป็นไทยค่ะ นอกจากจะมีเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ยังจะมีสาระความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ วันนี้รายการไทยสไตล์จะนำอะไรมาฝากทุกท่านบ้าง ต้องไปติดตามรับชมกันค่ะ การใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมาได้สำหรับวันนี้ในช่วงเรื่องของพ่อ จะมาพูดถึงเรื่องโครงการในพระราชดำริใดที่จะสามารถยกระดับการใช้ชีวิตของเราได้ ไปรับชมกันเลยค่ะ ช่วงเรื่องของพ่อ
พอเราได้ไปดูโครงการต่างๆนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปแก้ไขปัญหาประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับทำให้ผมได้ทราบว่าท่านเป็นบุคคลที่ไม่ย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อยและทำเพื่อประชาชนจริงๆซึ่งเกิดแรงบันดาลใจต่อผมเป็นอย่างมากผมจึงอยากส่งต่อแรงบันดาลใจเหล่านี้นะครับให้กับลูกศิษย์ของผมให้เขาได้มีแรงที่จะแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศชาติต่อไป สวัสดีครับผมนายธิติพงษ์พันดีครูผู้ช่วยโรงเรียนชะอวดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จุดเริ่มต้นสำหรับการเปิดโลกทัศน์ใหม่ซึ่งผมเนี่ยเป็นนักศึกษาครูสาขาวิชาภาษาไทยซึ่งกิจกรรมต่างๆที่ทำกับมหาวิทยาลัยนะครับก็จะเป็นโครงการจิตอาสาหรือการเป็นครูอาสาไม่ว่าจะเป็นโครงการพี่สอนน้องให้อ่านเขียนจัดกิจกรรมค่ายต่างๆที่มุ่งเน้นให้พัฒนาความรู้ให้กับเยาวชนของชาติครับ ซึ่งพวกเรา4คนนะครับก็ได้รวมทีมกันนะครับ เขียนโครงการนะครับผีเสื้อพระราชาเพื่อเข้ารับการคัดเลือกก่อนที่จะเข้าค่าย RDPB Camp ที่จังหวัดสกลนครนะครับที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่านโดยซึมซับโครงการในพระราชดำริ สำหรับภายในค่ายนะครับที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับก็ได้รับความรู้อย่างหลากหลายเลยนะครับที่ทางค่ายได้จัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษา โครงการ ตามแนวพระราชดำรินะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่ดำภูพานการเลี้ยง กระต่ายดำหรือว่าโครงการอื่นๆนะครับที่พระองค์ท่านนะครับได้เสด็จพระราชดำเนินไปแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในจังหวัดสกลนครและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ครับหลังจากเข้าค่าย IDPB Camp นะครับก็ทำให้ผมนะครับได้รับแรงบันดาลใจต่างๆ มากมาย และก็ที่สำคัญเลยก็คือแรงบันดาลใจจากกษัตริย์ นักทรงพัฒนานะครับที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนนะครับ ผมก็นำแรงบันดาลใจเหล่านั้นนะครับมาต่อยอดในโครงการผีเสื้อพระราชา ซึ่งแบ่งออกเป็น4ระยะในรูปแบบของ Butterfly Model ครับระยะแรกคือระยะไข่ เป็นการปลูกป่าในใจคนทำให้นักเรียนนะครับให้ความสำคัญแล้วก็รักในการที่จะอ่านนะครับ ระยะที่ 2 คือระยะของหนอน เมื่อเป็นหนอนนะครับก็จะมีความหิวโหย หิวโหยณที่นี้กระหายในความรู้ ระยะที่3นะครับคือระยะของดักแด้ เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัตินำองค์ความรู้จากที่ตนเองได้อ่านและได้ซึมซับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับได้ลงมือปฏิบัติครับในระยะที่4นะครับคือระยะของผีเสื้อ ผีเสื้อตรงนี้นะครับก็เปรียบเสมือนเด็กๆที่พร้อมจะโบยบินไปแต่งแต้มสีสันให้กับชุมชนของตนเอง ย่า <laughs>
สนับสนุนโดยบริษัท สมุนไพรปัญจศรี จำกัด
ทุกอย่างมันพังลงตอนที่หนูกำลังจะตาบอดค่ะ มันท้อค่ะ โทษตัวเองตลอดเพราะว่าเหมือนกับตัวเองเป็นภาระค่ะ ตอนนั้นหนูผ่าตัดไปแล้ว3 ครั้งค่ะ แล้วมันก็ออกมาไม่ดีเท่าที่ควร ก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว จอตาของหนูมันเปื่อย แต่ว่าคุณหมอคุยกับหนูว่างั้นเรามาลองดูกัน มันเป็นคำที่เหมือนกระตุ้นให้หนูได้คิดว่า แค่ 1% มันก็ถือว่าเป็นโอกาส หนูอาจจะมีโอกาสมองเห็น รู้สึกขอบคุณค่ะ เหมือนคุณหมอเป็นแสงสว่างของหนูเลยค่ะ การมองเห็นสำหรับหนูเป็นสิ่งที่มีค่าค่ะ เพราะว่ามันสามารถทำให้หนูมองเห็นหน้าคนที่รักได้ ยังมีคนไข้อีกหลายหมื่นคนเลยค่ะ ที่ยังรอโอกาสในการผ่าตัด มาร่วมกันมอบโอกาสนี้เป็นของทุกคนนะคะ
อีกหนึ่งทำเลทองใกล้กรุงเทพมหานครที่มีแหล่งท่องเที่ยวครบครัน ทั้งน้ำทะเลสวยๆ ร้านอาหารทะเลสดๆ และที่พักหรู ติดทะเลบางแสน โคโตบุกิเพลสแหลมแท่น อาคาร 7 ชั้น ดีไซน์โมเดิร์นสไตล์ญี่ปุ่น ประยุกต์ให้เข้ากับบรรยากาศริมทะเล พร้อมจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกทะเลหลังห้องพัก ขนาดห้อง 41 ตารางเมตร ห้องสตูดิโอ พรั่งพร้อมด้วยเฟอร์นิเจอร์ เหมาะกับคู่รักหรือครอบครัวขนาดเล็กที่ชอบความเป็นส่วนตัวแบบ Exclusive โคโตบุกิเพลสแหลมแท่น ตอบโจทย์ทุกสไตล์ของคนมีระดับเช่นคุณ สนใจร่วมเป็นเจ้าของได้ที่ 06 1916 1423
ช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจสี
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะในช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจศรีค่ะ วันนี้ดิฉันนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ เป็นตำนาน ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่งดงามที่สืบทอดกันมาแต่ บรรพบุรุษของเรารุ่นสู่รุ่นมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ทางปัญจศรีเองก็จะพยายามที่จะรื้อฟื้น กับตำรับตำรา ตำนานแบบโบราณที่งดงามเช่นนี้มาฝากคุณผู้ชม ในสมัยก่อนนั้นมีวิธี พอกผิวเพื่อการดูดพิษโดยเฉพาะเลยค่ะ นั่นคือก็จะทำเป็นโคลนพอกผิวนะคะจากสมุนไพรไทยดีๆนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะบ้านเรานั้นอากาศร้อนนะคะในช่วงของ เทศกาลสงกรานต์เป็นความชาญฉลาด ในภูมิปัญญาไทยของคนโบราณจริงๆนะคะ นั่นคือการนำดินสอพองค่ะ มาผสมผสานกับไพลขมิ้น รงทองไม้เจีย ว่านนางคำและยังมีว่านนานาชนิดที่ เหมาะสำหรับบ้านเรา อย่าลืมนะคะว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีอากาศร้อนชื้น ความร้อนเหล่านี้ค่ะเราจะสามารถนำสมุนไพรดีๆโดยผ่านสื่อของ ดินสอพองบ้านเรานั้นถือว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ อย่างหนึ่งที่ใช้ในการพอกผิวนะคะ สูตรที่ลึกไปกว่านั้นก็คือการนำดินสอพองนี่แหละค่ะมาผสมผสานกับสมุนไพรดีๆนะคะในการพอกโคลน วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะคะในฤดูร้อนหรือท่านที่มีอาการรู้สึกว่าปวดเมื่อยเขาก็จะใช้การ ทำความสะอาดผิวก็คืออาบน้ำล้างตัวให้สะอาดก่อน แล้วนำดินสอพองโคลนพอกผิวเนี่ยค่ะ ผสมผสานกับไพลขมิ้นและส่วนประกอบของสมุนไพรดีๆอีกหลายชนิดนะคะ มาผสมผสานกัน บางสูตรนี่นะคะ ในสมัยนี้เขาก็จะใช้ โคลนพอกผิวเนี่ยค่ะ มาผสมผสานกับนมสด โยเกิร์ตน้ำผึ้งนะคะ ได้เลยแล้วก็กวน อาบน้ำชำระล้างผิวพรรณเช็ดตัวให้แห้งแล้วก็พอกไว้ค่ะ ทิ้งไว้จนกว่าจะแห้งแล้วค่อยอาบน้ำหรือทิ้งไว้พอหมาดแล้วขัดผิวเลยค่ะ ขัดผิวทั่วเรือนร่างเนี่ยนะคะ ผิวของคุณจะรู้สึกว่า เบาสบาย และ ผิวนั้นมีความชุ่มชื้นและผ่องใส นี่ก็เป็นสูตรหนึ่งสำหรับ ตำนานของคนโบราณที่ถ่ายทอดมารุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้ค่ะ ดิฉันยินดีที่จะตอบคำถามทุกท่านนะคะ เราคิดดีทำดีในสิ่งที่ดี สร้างแต่คุณงามความดีกันนะคะ ฉะนั้น ไม่ว่าปีไหนก็ตาม ก็จะเป็นปีทองของเราเช่นเดียวกัน ถ้าเราทำดีค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ดิฉันจะนำสาระเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด
ทุกอย่างมันพังลงตอนที่หนูกำลังจะตาบอดค่ะ มันท้อค่ะ โทษตัวเองตลอดเพราะว่าเหมือนกับตัวเองเป็นภาระค่ะ ตอนนั้นหนูผ่าตัดไปแล้ว3 ครั้งค่ะ แล้วมันก็ออกมาไม่ดีเท่าที่ควร ก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว จอตาของหนูมันเปื่อย แต่ว่าคุณหมอคุยกับหนูว่างั้นเรามาลองดูกัน มันเป็นคำที่เหมือนกระตุ้นให้หนูได้คิดว่า แค่1%มันก็ถือว่าเป็นโอกาส หนูอาจจะมีโอกาสมองเห็น รู้สึกขอบคุณค่ะ เหมือนคุณหมอเป็นแสงสว่างของหนูเลยค่ะ การมองเห็นสำหรับหนูเป็นสิ่งที่มีค่าค่ะ เพราะว่ามันสามารถทำให้หนูมองเห็นหน้าคนที่รักได้ ยังมีคนไข้อีกหลายหมื่นคนเลยค่ะ ที่ยังรอโอกาสในการผ่าตัด มาร่วมกันมอบโอกาสนี้เป็นของทุกคนนะคะ
อีกหนึ่งทำเลทองใกล้กรุงเทพมหานครที่มีแหล่งท่องเที่ยวครบครัน ทั้งน้ำทะเลสวยๆ ร้านอาหารทะเลสดๆ และที่พักหรู ติดทะเลบางแสน โคโตบุกิเพลสแหลมแท่น อาคาร 7 ชั้น ดีไซน์โมเดิร์นสไตล์ญี่ปุ่น ประยุกต์ให้เข้ากับบรรยากาศริมทะเล พร้อมจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกทะเลหลังห้องพัก ขนาดห้อง 41 ตารางเมตร ห้องสตูดิโอ พรั่งพร้อมด้วยเฟอร์นิเจอร์ เหมาะกับคู่รักหรือครอบครัวขนาดเล็กที่ชอบความเป็นส่วนตัวแบบ Exclusive โคโตบุกิเพลสแหลมแท่น ตอบโจทย์ทุกสไตล์ของคนมีระดับเช่นคุณ สนใจร่วมเป็นเจ้าของได้ที่ 06 1916 1423
ช่วงธรรมสวัสดี
ขอความเจริญธรรมความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมโดยทั่วกัน ธรรมะสวัสดีในวันนี้ จะได้พูดถึง เรื่องสวดมนต์ภาวนามีอานิสงส์อย่างไร หรือนัยยะของความหมายนี้ก็คือว่าอานิสงส์แห่งการสวดมนต์ภาวนาก็ได้ มีหลายคนหลายท่าน ได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่า เวลาที่ เราสวดมนต์ภาวนาแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลดีอะไรต่อชีวิตของเราบ้าง เพราะว่า บางครั้งบางคราวเนี่ยการสวดมนต์เนี่ยมันไม่ได้ลงทุนอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเป็นนั่งเงียบๆแล้วก็สวดมนต์ แต่แท้ที่จริงแล้วการสวดมนต์ภาวนาเนี่ย เป็นการทำความดีที่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา วิธีการแห่งการทำบุญในพระพุทธศาสนาโดยย่อท่านว่ามี3อย่าง 1. เรื่องของทานได้แก่การเสียสละสิ่งของเพื่อเกื้อกูลแก่ผู้อื่น 2. ศีลคือรักษาศีลสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยปิดกั้นเวรกรรมต่างๆ 3. ภาวนาคือชำระจิตให้สะอาดผ่องใส ในโอวาทของพระพุทธเจ้า คือห้ามทำชั่วให้ทำความดีและสจิตตปริโยทปนังการทำจิตให้ผ่องใส การสวดมนต์ภาวนานั้นเป็นการทำจิตให้สงบและทำจิตให้ผ่องใสเกิด สติปัญญาขึ้นมาได้ด้วยการเจริญสติ ท่านเวลาที่เราทำบุญทำกุศลเกิดขึ้นก็แปลว่ามีบุญมีกุศลเกิดขึ้นในชีวิตถ้าหากว่าชีวิตนี้จะได้รับผลที่เป็นวิบากแห่งบาปอกุศลเป็นความทุกข์ยากต่างๆนานาเมื่อได้ทำบุญกุศลต่างๆแล้วมีสวดมนต์ภาวนาเป็นต้น กุศลผลบุญตรงนี้ก็จะช่วยต้านบาปอกุศลที่ให้ผลมาก็ได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ด้วยอานิสงส์แห่งการสวดมนต์ภาวนานี้ ที่เป็นบุญเป็นกุศลที่เกิดขึ้นในตน ก็ จะเสริมบารมี ให้เป็นคนมีโชคเป็นคนมีโชคเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เป็นสิริมงคลมาจากภายนอกแต่เพราะว่าเราก่อการดีมาจากข้างในเวลาที่จะทำอะไรแล้วกรรมมันรักษา ธรรมะรักษากุศลรักษาจะทำเรื่องยากก็ให้เป็นเรื่องง่ายทำเรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องเล็กการสวดมนต์นั้นเมื่อสวดไปโดยที่ไม่รู้ความหมายเลยแต่ว่าตั้งจิตใจสวดไปจิตมันก็จะสงบ และถ้าหากว่าเจริญภาวนาคือการเจริญสติถ้าเจริญสติเนี่ยมีสติมากขึ้นมากขึ้นสิ่งที่มาคู่กับสติเรียกว่าสัมปชัญญะ สติกับสัมปชัญญะบวกกันผสมกันรวมกันมันจะเกิด action ข้างในพัฒนาเป็นตัวญาณปัญญาจะมีความสุขุมรอบคอบมากขึ้นมองเห็นความจริงมากขึ้นเวลาที่เราประสบกับปัญหายุ่งยากต่างๆเมื่อเราสงบจิตสงบใจนั่นก็คือเราทำสมาธิมีสมาธิในจิต แล้วก็ค่อยๆคิด ทางปิดมันก็เปิดทางสว่างได้ และในบทมนต์ที่สวดลงไปแล้วมนต์นั้นคืออะไร คำว่ามนต์แปลว่าความคิดแปลว่าความรู้แปลว่าคำสอนแปลว่าทฤษฎียิ่งเป็นพุทธมนต์ด้วยแล้วก็คือความคิดคำสอนทฤษฎีของพระพุทธเจ้า ต่อให้เราไม่เข้าใจแต่เสียงสวดมนต์ที่เปล่งออกมา มีคลื่นเสียงที่สม่ำเสมอ ก็มีการพิสูจน์กันว่ามันเกิดความสมดุล ของ ชีวภาพในร่างกายจิตก็เกิดความสมดุลเป็นสมาธิได้และเมื่อจิตสมดุลถ้าเราจิตสมดุลแล้วเป็นสมาธิแล้วถ้าเรามีญาณปัญญาเกิดขึ้นตามมา จากบทสวดมนต์นั้นๆก็คือรู้ความจริงรู้ความหมายของบทสวดมนต์นั้นๆแล้วมันก็จะมีความสว่างเกิดขึ้นตามมาภาวนาก็ทำให้เกิดปัญญาเพราะฉะนั้นการสวดมนต์ภาวนา ก็ก่อให้เกิด ความสงบสุขแล้วก็เกิดภูมิปัญญาสามารถที่จะเข้าใจปัญหาของชีวิตแล้วก็ต้านปัญหาชีวิตแก้ปัญหาชีวิตได้สวดมนต์ภาวนาจึงมีอานิสงส์ที่เป็นบารมีแห่งตนดังนี้ ก็ขอให้ความเป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นมีความสว่างทางปัญญาจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมโดยทั่วกันด้วยการสวดมนต์ภาวนาทุกท่านเทอญเจริญพร
สนับสนุนโดย วัดยายร่ม พระราม2 ซอย 33 โทรศัพท์ 02-427-9518 และ 089-233-1136 ช่วง นานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย
หายใจ มาเล่นเกมตกหลุมรักกันไหม มา โยกเนี่ย บรรยากาศในห้องเรียนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยครูเจี๊ยบจะเป็นคนที่ชอบชวนเด็กคุยก่อน คุยนู่นคุยนี่ เราอยู่กันแบบครอบครัวค่ะ ส่วนใหญ่ลูกมาถึงปุ๊บเนี่ยลูกจะมาเล่าให้ฟังว่าครูครับวันนี้ผมมีเพลงมานำเสนอครูขาวันนี้หนูมีเพลงมานำเสนอหนูไปเห็นตรงนั้นมาหนูอยากร้องมากหนูนั่นมาก สร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้สนุกสนาน ส่วนใหญ่เนี่ยครูบอกเลยว่า เวลามี ลูกๆมาเรียนเนี่ย ครูรอที่จะฟังเพลงเพราะๆจากลูกครูจะให้การบ้าน ครูจะให้การบ้านไปเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันนะลูกจะต้องร้องเพลงนี้ให้ครูฟังเด็กบางคนกลับไปฟังครูขาไม่ชอบเพลงนี้หนูอยากเปลี่ยนเพลงผมอยากเปลี่ยนเพลงได้เลยค่ะลูกมาเอามาดูซิว่าเป็นอย่างไรเสร็จแล้วปุ๊บเริ่มวอร์มเสียง วอร์มเสียงเด็กน้อยต้องใช้เทคนิคนิดนึงให้เขาสนุกไปกับเราวอร์มเสียงผู้ใหญ่ไม่ต้องคิดมากทำยังไงก็ได้และสังเกตฟังปัญหาของเสียงที่เกิดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นก็พัฒนากันไปนะคะก็บรรยากาศในห้องเรียนจะมีความสุขสนุกสนานมากๆพร้อมกับพัฒนาลูกๆไปในตัวค่ะ สำหรับผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักเรียนของครูเจี๊ยบ จะมีความสุขกับการร้องเพลงมากๆและครูเจี๊ยบก็จะให้ฝึกการจำเนื้อเพลงเพื่อแก้เรื่องอัลไซเมอร์ การร้องเพลงทำให้คนผู้สูงอายุมีความสุขนะคะลูกหลานก็ไม่ต้องเป็นกังวลว่าอุ้ยจะต้องแบบว่า จะต้องใช้เวลาว่างไปทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นก็ใช้เวลาในการร้องเพลงจะทำให้ผู้สูงอายุอารมณ์ดีแล้วก็แก้เรื่องอัลไซเมอร์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าท่านผู้ที่เกษียณราชการเกษียณงานต่างๆออกมาเนี่ยอยากจะมาร้องเพลงเพื่อความสนุกสนานมาเรียนกับครูเจี๊ยบได้
ที่มาเรียนกับครูแล้วครูแก้ไข ส่วนของพี่กุ้งนะคะ คือ แรกๆพี่กุ้งจะใช้เสียงเฮดเป็นหลักค่ะ คือหลบตลอดเวลาร้องเพลง มันทำให้เหนื่อย ทำให้เหนื่อยง่าย แต่ละเพลงที่ร้องไปเนี่ย จะทำให้ไม่แทบจะไม่มีแรง ถ้าเพลงเสียงสูงมากนี่ยิ่งจะแย่เลยอะค่ะ ครูก็พยายามให้ใช้เชสในการร้องเพลงอะค่ะ ให้ใช้เสียงแท้ร้อง ทำให้การร้องเพลง ง่ายขึ้นสบายขึ้น แล้วเสียงก็ออกมา ดีขึ้นค่ะ อายุกับการร้องเพลงเนี่ยคิดว่าไม่มี การค้านกันค่ะ คืออายุเท่าไหร่ก็สามารถร้องเพลงได้ สามารถเรียนได้ สามารถพัฒนาได้ เพราะว่า มันทำให้เรามีกิจกรรมค่ะ ยิ่งอายุมากยิ่งสมควร มาเรียนค่ะ สมควรมาร้องเพลง เพราะว่า คุณจะได้ความสุข ได้บริหารปอด ได้มีเพื่อน ได้มีสังคมเพิ่มขึ้นอีก ไม่เหงาค่ะ ค่ะ การได้เป็นหนึ่งในครอบครัวของครูเจี๊ยบนะคะ นำมาซึ่งความสุข ความสนุก ความสบายใจ ความ ความได้รู้จักสิ่งใหม่ๆ ความได้เปิดใจรับสิ่งดีๆ ทำให้เรามีความผูกพันนะคะ คือเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาที่บ้านของน้อง เรามาที่บ้านของญาติไม่ใช่มาที่โรงเรียนค่ะ
ฝันฝากใจให้กันบ้างนะ นะพี่อย่าลืมเราค่ะจงอย่าละเลือนเพื่อนใจ คอร์สเรียนที่สตูดิโอของครูเจี๊ยบนะคะมี3คอร์สค่ะ3อย่างที่น่าสนใจนะคะก็คือการสร้างเอกลักษณ์หาสไตล์ให้สำหรับนักร้องสำหรับนักเรียนนะคะและอีกอันหนึงก็คือ สำหรับผู้สูงอายุผู้ที่ทำงานสำหรับผู้บริหารที่มีงานปาร์ตี้ที่จะต้องออกไปร้องเพลงจะต้องไปพูดเพื่อให้กำลังใจคนปรับน้ำเสียงให้ดูมีเขาเรียกอะไรเป็นผู้นำนะคะปรับโทนเสียงปรับการร้องเวลาขึ้นบนเวทีสำหรับผู้บริหารผู้สูงอายุท่านไหนที่มีลูกหลานที่สนใจอยากจะมาเรียนร้องเพลงมาปรับบุคลิกภาพมาหาสไตล์ตัวเองก็มาที่ครูเจี๊ยบได้สำหรับคนที่สนใจจะไปออดิชั่นแข่งขันรายการใดๆต่างๆก็ปรึกษาครูเจี๊ยบได้หรือสำหรับท่านผู้บริหารหรือท่านผู้ เกษียณอายุแล้วราชการแล้วหรือใดๆก็อยากจะมาใช้เวลาว่างมาร้องเพลงเพื่อสร้างความสุขนะคะเพื่อไปร้องเพลงบนเวทีได้ด้วยความมั่นใจก็มาปรึกษาครูเจี๊ยบได้ค่ะ
ครูเจี๊ยบ Voice Studio
ทุกปัญหาผิวหน้า มั่นใจ ดีเพนวรฤทธิ์คลินิก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 089 796 0245
อีกหนึ่งทำเลทองใกล้กรุงเทพมหานครที่มีแหล่งท่องเที่ยวครบครัน ทั้งน้ำทะเลสวยๆ ร้านอาหารทะเลสดๆ และที่พักหรู ติดทะเลบางแสน โคโตบุกิเพลสแหลมแท่น อาคาร 7 ชั้น ดีไซน์โมเดิร์นสไตล์ญี่ปุ่น ประยุกต์ให้เข้ากับบรรยากาศริมทะเล พร้อมจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกทะเลหลังห้องพัก ขนาดห้อง 41 ตารางเมตร ห้องสตูดิโอพรั่งพร้อมด้วยเฟอร์นิเจอร์ เหมาะกับคู่รักหรือครอบครัวขนาดเล็กที่ชอบความเป็นส่วนตัวแบบ Exclusive โคโตบุกิเพลสแหลมแท่น ตอบโจทย์ทุกสไตล์ของคนมีระดับเช่นคุณ สนใจร่วมเป็นเจ้าของได้ที่ 06 1916 1423
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสาระความรู้ที่ไทยสไตล์นำมาฝาก ถ้าหากชื่นชอบมาพบกันใหม่ที่กับเวลาเดิมกับน้ำเพชรพิทุมั่งมีได้ค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ